มีคนตกมีคนตกมีคนตก
ก่อน
อะไรเนี่ย ใครอ่ะชื่ออะไรตกไป
ใครตก
ออกวออีกแล้วออกวออีกแล้ว
อ๋อ38
มันน่าจะตกน้ำเลยป่ะ
เย็นใจเย็น
ตกไม่ตก
ซ่อมรถอยู่เฮ้ย
มันซ่อมอยู่มันซ่อมอยู่รอ
ได้
ไม่ต้องพูดกันเยอะเว้ยใจเย็น
38
ใส่กรอบบนรถได้
รอหน้าสะพาน
รอคนตกไหม
ออกวอคนหนึ่งก็39ครบแหละขาดพี่เปาคนเดียวพี่เปามา3
โฟกัสข้างหน้าเว้ยโฟกัสข้างหน้าเว้ย
มา
ต่อเลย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 ไปต่อแล้ว
พี่ถึงไหนเลยพี่ผมอยู่หน้าอุโมงค์น่ะ
มาเลยพี่
สะพานแล้ว
เหงื่อออกมือ
ออกมาเลยออกมาเลย
ตื่นเต้นสู้ๆครับสู้ๆเล่นให้เต็มที่ครับ
ปิดท้าย
โคตรมีผลเลยนะพี่มันเล่นในอุโมงค์อ่ะ
วิชั่นสีเงินของใครอ่ะ
ไม่เล่นในอุโมงค์ไงเราทะลุไป
เราเล่นเข้าไปก็ได้
เออมึงไหวมึงไหวมึงไหวมึงเล่นอุโมงค์ไหวก็ไหว
มาเฮ้ยมาจอดหน้าร้านเบียร์
ใช่แก๊งเราปะหยิน
อยู่มันยังอยู่
ซ้ายมือ
อยู่นะ
เออมาจอดหน้าร้านเบียร์
โหลมันดันมาเฉยเลยมันดันออกมา
ไปเลยไปเลยปิดท้าย
เบียร์ไม่เป็นไรจอดหน้าร้านเบียร์
ไหวไหวไหวมาด่วนเลย
รีบเคลื่อน
พี่รถเพื่อนปั๊บ
ขับเพื่อน
ใช่ครับพี่เปามา3
มันก็ต้องชนเดี๋ยว
สู้ๆสู้ๆขอกำลังใจหน่อยครับ
ใจเย็นๆกันแล้วรอฟังคนสั่งอ่ะ
ซ่อมรถแป๊บเดียว
โบอยู่บนไอ้นี่นะพี่เดี๋ยวผมรอเข้าข้างหลังนะพี่หมึก
มา
โอเคโอเค
ฮัลโหลพี่เยี่ยแป๊บนึงนะพี่เยี่ย
ป้าต้องสั่งนะถ้าในอุโมงค์ผมไม่รู้พอยต์เลยนะ
เพื่อนปวดเยี่ยวเพื่อนปวดเยี่ยว
ในอุโมงค์ต้องชนออกไปต้องออกไปเล่นต้องเอา
ต้องชนทะลุเข้าไปต้องทะลุเข้าไปได้
ต้องชนออกไปต้องชนออกไปชนออกไป
ตกสะพานกันด้วยนะบอก
ชนออกไปแล้ว
ได้
แล้วเล่นปาก
มันอยู่ในอุโมงค์กับเรา
ปากสะพานอ่ะพี่ปากสะพานใช่ไหมพี่หมึกใช่ปะ
มาเอ็มดีทำได้เอ็มดีทำได้
มา
เพื่อนทำ
เฮ้ยใครวะ
ไม่เล่นนะ
ขับมึงไปเลยเดี๋ยวกูปิดท้ายเองไปเลย
เอารถแข่งๆกันทะลุขึ้นไปเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ฝ่าไปไอ้เหี้ยมา
มาเว้ย
มารู้แบงหลังรู้แบงหลังมา
ทะลุนะทะลุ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 
ได้ทะลุไม่ได้ทะลุไม่ได้ทะลุไม่ได้ไม่ต้องรีบอย่าหลุด
ไปทะลุไป
ใจเย็นใจเย็น
ทะลุไปได้เว้ยทะลุไปได้อย่าลืม
มาเว้ย
อย่าเงียบนะอย่าเงียบอย่าเงียบ
เดี๋ยว
รถกูจะพัง
รถกูจะพังจะพาคนไป
เฮ้ยเฮ้ยต้องเขาเล่นนะ
ล่วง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 
เข้ามาเล่น
ล่วงอีก
ไม่ใช่เขียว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 ไหว
ลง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 
ลงนี้ลงนี้ลงนี้
มาต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว
มา
หยินลงหยินลง
เหี้ยดูดิเหี้ยเป็นปะเนี่ย
เป็นควายอ่ะฉันเป็นควาย
เยอะนะหลังเยอะนะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยชุบขึ้นมาชุบ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเด้ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมามึงฟังขึ้นมาขึ้นมาเอ้มีขึ้นมาขึ้นมา
เลยไม่ต้องกลัวชุบไปเลย
ขึ้นมาเลย
ควายยังไม่ไหวยังประเทศยังกระจอก
ไป เหี้ยแกงกาก
ได้ได้ได้มาข้างในเลย
เฮ้ย
สวยหลุด
ดันเข้าไปเอ็มดีดันเข้าไปเอ็มดีดันเข้าไปเอ็มดีดันเข้าไปเอาตัวมันออกมาเอาตัวมันออกมา
พวกโง่เหี้ยโง่ไอ้สัตว์โง่เหี้ยเลยจนแหลม
โง่ชิบหายเลยวายเงียบดิมึงพอโดน
ไหวไหวไหว
พี่ถีบให้พี่ถีบให้เมะ
แบลศพเพื่อนแบลศพเพื่อนแบลศพเพื่อนโฟกัสศพเพื่อน
เหี้ยมึงลงฟรีเลยลงฟรีเลยฟรีเลยฟรีเลยเหี้ย
ไหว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 แล้วชกชกมาไหวแล้วไหวไหวไหวแล้วเหี้ย
ช่วยแต่คนเหี้ยที่ดูเหี้ยเดี๋ยวมันไม่มีแค่ดีเมตร
มันไม่มีอะไรแล้ว
มึงเห็นคนป้ามึงเห็นคนป้าสัตว์มึงลงรถมาได้ไงไอ้ที่โง่
มันไม่มีอะไรแล้วชุบดิ
สัตว์ควายเล่นแต่บนรถไอ้ที่โง่
ชุบเพื่อนไหวแล้วนะ
เอ็มดีรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยค่ะ กลับเข้ามาแล้วค่ะกลับเข้ามาแล้ว
ไอ้ควายนี่เพื่อนพี่นี่เข้าไปเหรอ ชุบเพื่อนดิ
มึงชูพี่อะไรมึงชูพี่อะไรพวก
ควายอะไรควายอะไรเสียงไปไหน
ควาย
เสียงไปไหน
เป็นที่อะไรเป็นที่อะไรเป็นที่อะไรสัตว์เป็นที่อะไรเป็นที่อะไรพวกเรียนตัวแหลมหมอ
พี่โทษทีพี่
ควายอะไรมึงชนควายอะไรมึงมันลงมาชนชนควายยิงมัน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 
เฮ้ยมึงเห่าหัวอะไรวะ
จะหมดแล้ว
เห่าอะไรเห่าอะไร แหลมหน่อยสัตว์ได้ข่าวอ่ะเรียนตัวแหลมหมอ
เฮ้ยมึงหลบแต่มึงชนเพื่อนวะ
เว้ยมึงชุบเพื่อนวะที่อะไรมึงชุบเพื่อนวะไอ้ควายฮะไอ้สัตว์
ไฟกลางไม่ได้ไฟกลางไม่ได้ไฟกลางไม่ได้ไฟกลางรีเพื่อนด้วย
กระจอกไอ้
ไอ้พวกเรียนตัวแหลมมาตัวไหนวะเรียนตัวแหลมมาไอ้เรียนตัวแหลมมาตัวไหน
ไอ้เหี้ย
มันมาหมดแล้วมันหมดแล้วไม่มีเหี้ยเลย
เว้ยเหี้ยหมดหมดแล้วหาย
ไม่มีเหี้ยเลย
จะหมดอะไรจะหมดอะไรจะหมดอะไรจะจอกควยจะหมดควยอะไรไอ้เหี้ยมึงหรือเปล่ากระจอกไอ้เหี้ยจะหมด
ไอ้เหี้ยจักกี้
ไอ้เหี้ยตัวแหลมมา
มานี่ดิเหี้ย
ตายตายตายแน่มึงตายแน่โง่โง่
คุยอะไรคุยอะไร
นี่ตัวไอ้เหี้ย ควายนี่ควายอะไรนี่ควายแล้ว
ไอ้กาไอ้ปลาไอ้ปลายี่กาควายเหี้ยไหนมันเหลือไอ้เหี้ยตัวเลือดสัตว์ไอ้แกควายเหี้ยไอ้กาไอ้เหี้ยไอ้แกโนเนมไอ้เหี้ย ไม่มาดิปิดมาดิปิดมาดิปิดมาดิกลับไปหลังกลับไปหลังบ้านนี่กลับไปหลัง
มึงไม่ไหวแล้ว มึงเตรียมตัวไปควายไอ้แกมึงอย่าขอไอ้เหี้ย
บ้านเราเยอะบ้านเราเยอะบ้านเราเยอะ
ปีนี้มึงไล่ปีนี้ไล่ปีนี้ไล่ปีนี้เราเตะเราเตะเราเตะเรา
กูช่วยหลังบ้านกูช่วยหลัง
หยินเตะให้หยินเตะให้เฉินมาเฉินมา
เด็กเหี้ยงงเด็ก
เฉินมาเฉินสวย
ไอ้ควายไอ้เหี้ยโดนไอ้เหี้ยควายควายแกงตัวอะไรไอ้เหี้ยแกงกูกระบาดไอ้เหี้ยแกงกูบาดไอ้เหี้ยแกงกูบาดควาย
สวย ชุบแล้ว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 
ไปมันดีมัน
ฮัลโหลเรียกเพื่อนมาเล่นหน่อยเรียกเพื่อนมาเล่นหน่อยเรียกเพื่อนมาเล่น
ยิงให้ยิงให้ยิงให้ไอ้เหี้ยแกงกาไอ้ควายไอ้เหี้ยแกงกาไอ้เหี้ยแกงกะโหลกไอ้เหี้ยแกงกระโปงไอ้ควาย
โป้มากับพี่โป้
เงียบควายอะไรเงียบควายอะไรสัตว์เงียบควายชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
มาหยิบเพื่อน
อย่าปล่อยเพื่อนนอนอย่าปล่อยเพื่อนนอนชุบเพื่อนดิ
ตายตาย
สวย
ควายอะไรมึงไม่ไหวแล้วยิมจีกัน
ไอ้แบ๊กเอาดิแบ๊กเฮ้ย
พี่แกเขาบอกพี่
ไปไหน
มึงไม่ไหวแล้วเอาบีบีได้บีชุบดิมึงไม่มีชุบดิเสียมึงไปไหนเสียมึงไปไหนเสียมึงไปไหน
หยินเตะให้หยินเตะให้
เฮ้ยมึงชุบดิมาดิมึงเหรอมึงสู้ไอ้ควายมึงเหรอมึงสู้เหรอมึงสู้ไอ้ควาย
ทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้าง
ไอ้ควายเหี้ยแจ็คกูไอ้เหี้ยแจ็คกูมึงเหม่อมึงเหม่อไอ้กา
มึงจะหนีไปไหนฮะไอ้สัตว์มึงจะหนีไปไหนคุยเลยฮะไอ้สัตว์แก๊งแพ้แล้วมึงเหรอไอ้คุยไอ้สัตว์
เฮ้ยหลังบ้านเขามีนะฟังหลังบ้านเขา
รับกูหน่อยเอ็มดีแกงกูแตกรับกูหน่อยเอ็มดี
พี่อะไรพี่กูไม่ดีอะไร
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเห็นไหมหลังบ้านเขาอ่ะ
โอ้ยเหี้ยรู้จักว่าไอ้สัตว์เรียนจนแหลมไอ้เหี้ยฮะ
นี่หลังบ้านเขาเห็นหลังบ้านเขาไหม
ไอ้เหี้ย
คุยไอ้เหี้ย
มาหยินเตะให้หยินเตะให้
แกงเขาไอ้ควายแกงกูไอ้เหี้ยอะไรฮะไม่ใช่แกงเขา
เตะให้เตะให้
แกงเขาไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้ควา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 ยเออไอ้เหี้ยเออเรียกแกงเขาไอ้กา
มันไว้ด้วยนะอย่าให้มันเล่น
ควายไอ้ไอ้ดีมจีกาไอ้ดีมจีแกงกามึงรีได้ไหวแล้วมึงรีไปมึงก็แพ้มึงรีไปมึงก็แพ้ไอ้กามึงรีไปมึงก็แพ้มึงตัวสิมึงเรียกดิโปโลเรียกดิโปโลไอ้เหี้ยกินแบบโปโลไอ้ควายปลาฉลามกำกำไอ้ควาย
คุยไอ้โง่ไอ้เหี้ย
ปลาไหวกับพวกกูไปยิงกระจอกไอ้เหี้ยไหวเปล่า
ตัวไหนเลียอีกถามตัวไหนตัวไหนเลียตัวไหนเลียตัวไหนชอบเลียอีกอะตัวไหนชอบเลีย
ไปไหนไอ้
ตายแล้ว
เป็นเหี้ยอะไรเลียจนแหลมไอ้โง่เลียจนแหลมไอ้สัตว์โง่จัดไอ้เหี้ยไหวปะไหวไปพวกเลียจนแหลมไอ้เหี้ยเล่เหี้ยเลียจนแหลม
ไอ้ควายเหี้ยควายทุเรศไอ้เหี้ย
ไม่ตายไม่ตาย
ฟังไปอุ้มศพไปอุ้มศพทุกคนพอแล้วพอแล้วเยอะเกินไปเอาศพออก
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มมึงก็ใจ
เอาติดมือได้มาศพติดมือได้
ไอ้ก็จะไปไอ้ตั้มไอ้ตั้มใต้
ไอ้ตัวไหนข้องคุยหนึ่งไม้กูไปสัตว์เอาไปขยะไอ้หนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ยตายไอ้เหี้ยควาย
ไอ้ตั้มใต้ตีน
ไอ้ตัวไหนจี้น้องกูห้องคุยไปสัตว์หนึ่งกูไปโง่
เออมาเว้ย
ไหวปะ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 
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้
ก่อนจบก่อนเลยเด้อ
เร็วกลับมาส่งมาเร็ว
กูบอกเลยนะไอ้ตั้มมาใต้ตีนไอ้แจ็คตลอดไปให้มันจูบจมูก
เมื่อ กี้รู้สึกผิดจัดเลยอะ
หัวชมพูนี่รีบรีบรีบห่อนะเว้ยเดี๋ยวตกหาย
ช็อตเทรดพี่ต๊อดอะ
พวกหัวชมพูนี่รีบห่อนะเว้ยเดี๋ยวตกหาย
มันเทรดพอดีอะ ใส่มา เมื่อกี้เหมือนจะเบสพี่ตอดอ่ะมันเขาตายพอดีไงแล้วยิงแทง
อยากห้องคุยบ้านหนึ่งกูไปโง่ไอ้ควายแก๊งมึงตัวไหนเก่งสุดส่งมา
ไปดิส่งไปส่งไปส่งไป
ขอโทษเด้อ
ไอ้หมูก็ไปไหนอะ
มีศพเหลือหนึ่งไหมอ่ะ
เหี้ยเหมือนขี้ตาย
อย่าลีลาออกได้แล้วออกได้แล้วรถกูอยู่ไหนอะ
หยิบไม่ถึงห่อใช่ปะ
ไปรถกูอยู่ไหนรถกูอยู่ไหนรถกูอยู่ไหน
ห่อได้ไหมแยกห่อได้ไหม
ตลออยู่
ตำรวจดักไอ้เหี้ยตำรวจ
ตำรวจดักหมดเลยตำรวจดักหมดเลย
เออ
ออกได้ปะออกพร้อมกันได้ปะ
มึงก็ขึ้นเขาดิขึ้นเขา
ออกพร้อมกันได้ปะ
มึงเอาเซตรถซ่อมรถก่อน แล้วก็รอออกพร้อมกันเลย
ขึ้นเขานะกูขึ้นเขา
ออกได้เลยป่ะออกได้เลยป่ะ
ไม่มี
ซ่อมรถก่อนไหม
ไม่รอ
ไม่เดี๋ยว
ซ่อมรถซ่อมรถออกพร้อมกัน
พี่เฟรมพี่เฟรม
เฮ้ยขอไฟหน่อย
ของมันวะ
ฮอมันไล่นะเว้ยฮอมันไล่ฮอมันไล่ใครอยู่บนเขาอ่ะ
RX7 ค่ะ
ลุยไปตรงไปก่อนเดี๋ยวฟังกูนะ
ไอ้ก็อันนึง
ตรงไป
ไอ้ก็มาสมนึงไอ้ก็มานี่
อ่ะ
พอแล้วเดี๋ยวกูไปเอาอีกศพหนึ่งไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอามาหยินถือไปกูมีอีกศพหนึ่งหลุยตรงไปตรงไปก่อน
พร้อมมาถุงเดียวพี่
เอาไงออกเลยไหมออกพร้อมกันไหมเร็วๆออกพร้อมกันออกพร้อมกันเร็ว
ทยาออกเลยทยาออกเลยไม่ต้องรอแล้ว
ออกเลยใจออกเลย
ออกเลยออกเลย
เพื่อนออกเลย
สวยจัดอ่ะ สวยจัดอ่ะ แบบ
รอคอเพื่อนในวอลหน่อยพี่
สวยจริงอ่ะ
เออใจเย็นใจเย็นรอพี่
กูรถประมูลกูครบได้
ขอบคุณพี่ลูกชุบ100 บิตครับขอบคุณค่ะ
เฮ้ยไม่ต้องออกเอาตัวไหนก็เอาไป
ขอบคุณค่ะ
ไปหรอขอบคุณที่แล้วคุกเยอะบ้างใครมีชื่อคุกเยอะบ้างอ่ะ